คันนี้พิเศษสุดๆเลยคือเลขไมล์แค่ หมื่นกว่าโลเองครับหมื่นสี่พันโล เรียกว่ากลิ่นใหม่ยังจากโรงงานยังติดอยู่เลยครับ
ตัวนี้เป็น Mitsubishi Attrage นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดสอง ปี สิบเก้า ตัว จี แอล เอ็กซ์นะคะ
ครับผมก็จะเป็น
ราคาอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทนะคะใช่ค่ะ
เก้าพันบาทเท่านั้นเอง
ผ่อนเริ่มต้นที่ประมาณ หกพันสองร้อย นะจ๊ะ อ่ะ นี่ดูสภาพกันเลยดีกว่า คันนี้สีทะสีดำ อ่ะ สีดำนะคะ
ดำเงา คันนี้ได้ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันด้วยน้องอ้อม
อ่า ค่ะ ไฟหน้าแบบฮาโลเจน มีไฟตัดหมอกด้วย มีไฟ แอล อี ดี ข้างๆตัดโครเมียมนะคะ
นี่ครับ อันนี้เป็นไฟ daylight หรือเปล่าน้องอ้อม
อ๋อ daylight ค่ะพี่โทษทีค่ะ
อ่า อันนี้มี daylight มาให้ด้วยครับล้อเดิมยาง
อ่ะ
ยางยางยางยังมากับล้อเลยครับล้อกระทะเดิมโรงงานแล้วก็ยาง Bridgestone จากศูนย์นี่มาพร้อมไฟเลี้ยวข้างกระจกมองข้างก็สีดำแล้วก็มามาตรงที่ตัวมือจับก็เป็นสีดำเหมือนกันมีกันสาดมาให้เดี๋ยวมาดูด้านด้านหลังก็จะเป็นไฟสองด้านใหม่มากไฟใส่กิ๊กเลยครับไฟแล้วก็มีโลโก้ สัญลักษณ์ของ Mitsubishi นี่อยู่ตรงกลางนี่ครับเป็นข้าวหลามตัดเรียงกันสามอันเดี๋ยวมาดู ฝากระโปรงท้ายโอ้โหกว้างมาก
อ่ะ ภายในนะคะ
กว้างแล้วก็สะอาดใหม่มากอุปกรณ์ครบทุกอย่างอันนี้มีไฟเบรกมาให้ตรงนี้ด้วยครับก็รวมกันแล้วเป็นสามจุดไฟเบรกนี่ครับ
ค่ะ อืม
อ่าเดี๋ยวมาดูด้านในตัวรถนะครับอ่าเปิดประตูมาก็จะเราก็จะมาเจอกับตกแต่งเป็นพลาสติกไฟเบอร์เงาเคลือบเงาเนี่ยตกแต่งตรงนี้ครับ ตรงมือจับเปิดปิดประตูจากจากด้านใน แล้วก็มีลำโพงมาให้ซ้ายขวาเหมือนกันระบบแอร์เป็นระบบปรับมือเหมือนเดิมครับ
อ่าฮะ ค่ะ
ครับผม
มีเครื่องเล่น ซี ดี เอ็ม พี สาม มีหน้าจอสัมผัสด้วยนะคันนี้
มีครบ คันนี้เป็นจอสองดินแล้วนะครับแล้วก็พวงพวงมาลัยสปอร์ตมากน้องออมดู
ครับผม เป็น multifunction นะคะ
ใช่ครับ
มีโทรเข้าโทรออกได้นะ
นี่ครับ คันนี้พิเศษสุดๆเลยคือเลขไมล์แค่ หมื่นกว่าโลเองครับหมื่นสี่พันโลเรียกว่ากลิ่นใหม่ยังจากโรงงานยังติดอยู่เลยครับเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติเหมือนเหมือนกันครับนี่ครับเป็นคลัตช์บันไดของมิตซู
บอกได้คำเดียวเลยเบาะเป็นไงบ้างพี่เบาะ
เบาะ เบาะเป็นเบาะผ้า เบาะผ้านุ่มมากครับเนี่ยเบาะผ้า
อือฮึ ค่ะ เบาะผ้าเนาะพี่เนาะ แล้วก็ตัดแดงตรงกลางด้วยใช่ไหมพี่
ครับผม
โอ้โหออกแนวสปอร์ตเลยนะคันนี้
ใช่ครับ ออกแนว สปอร์ตหน่อยนึง
เป็นไงบ้างสำหรับด้านหน้านะ เดี๋ยวลองมาดูด้านหลังดีกว่าว่าเป็นไงบ้างในส่วนของด้านหลังนะคะ
อ่า
โอ้โห สบายมากด้านหลัง เหมือนกันเลยนะคะ ตัว นี่เห็นไหมคะ ดูเบาะ เบาะเป็นเบาะแดง ตัดแดง แดงดำเนี่ย ให้ออกแนวสปอร์ตนะคะ ค่ะ ก็สำหรับวันนี้ทั้งพี่ติแล้วก็อ้อมนะคะ ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับโอกาสหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ค่ะ